อุ้ยผู้ใด ทำกับข้าวรอสามี กลับจากตลาดได้สิเจ้าเอ้ย
ได้อย่างกินครับ
มาเบิ่งเลยแม่ว่าเอ็ดยังกินคุณอ่ะ
โอ้โห จะแซ่บเหรอวะ
หืมแต่กินขนาดเลย เห็นไข่เห็นปะพวงไข่ก็เลย ทำหมกดีกว่าโอ้โห
โอ้หมกพวงไข่เหรอ
อืม
จะแซ่บเหรอวะ
เฮ้ยเป็นแต่แซ่บแน่นอนมื้อนี้ฝีมือเมียนะจ๊ะ อืม ฝีมือเมียนะจ๊ะจะบอกให้วันนี้ตักหมดเลยเนาะ ตักหมดเลยนี่
อย่างเดียวก็พอ
โอ้ ยังมีปิ้งปลาอีกแต่ทุกคนคุณอ่ะโอ้เป็นภูเขาเลย
เหรอ
<laughs> อืม
เอาเลยเนาะ
เป็นภูเขาเลย โอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง จะทำอะไรต้องถ่ายรูปสิก่อน
ทำก่อนไม่ได้เลย
เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง อืมนี่ต้องถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวทำยังไงวะ ปั๊บนี่ ยังมีอีกยังมีอีก
อ๋อยังกินไม่ได้อีกเหรอ
เชิญค่ะเชิญค่ะยังมีอันนึงอีก
โอ้ย
กินได้แล้วกินได้แล้วกินได้แล้ว
กินง่ายกินง่ายแหละ
กินได้แล้วมามามาเจ๊ปุ้งมาเจ๊ปุ้งมาพอดีเลย อีกหนึ่งเมนู
ปิ้งปลา โอ้จะแซ่บเหรอวะ
ปลายัง ปลายัง
ปลาปาก
เอ็ดท่า
ปิ้งปลาปากปลาน้ำโขง
อืม เอ็ดท่าสามีฝีมือยายวิสองวันแล้วจ้ะทุกคน เบิ่งว่ามันสิแซ่บซ้ำใด <laughs> บอกไม่อิตาเวทเด้เออมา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 กินน้ำกันมาเนี่ย
อืม
อร่อยไหม
อืมปิ้งปลาครับ
แซ่บป่ะ
อืม
ปิ้งปลาปากยายปรุงเรามักกินปิ้งปลา
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนบ่ ภาษาไทย
ปลาปากเลยอืม
เหรอเป็นปลาปลาตะเพียน
ตะเพียนแม่น้ำอันนี้
อืมเป็นแต่ปลาตะเพียนแม่น้ำ
บางช่วงก็ตะเพียนเลี้ยงแล้ว ที่เขาขายนะมันตะเพียนแม่น้ำ
แซ่บ แนวกิน ยายวิทำรอสามีโอ้โหมีสำนีแหละ
โอ้สำนีก็สุดยอดเลยหมกไข่ปลา
กินอาหาร กินอาหารลาวๆบ้านเราพอดียายปุงมา
หมกไข่
พอดียายปุงแล้วมากอะกินน้ำกันเลยจ้ะทุกคน กินเสร็จแล้วยายวิว่าจะไปหาหน่อไม้วันนี้ <laughs> ยามหน่อไม้เออคือฮอตแต่หน่อไม้เงือดไหล จะทำที่หามาเอ็ดห่อหมกจะทุกคนเอ้ยส่งไปให้พี่สาว ลูกสาวสิลงพัทยามื้อนี้เนาะไปหาป้าเพิ่น ยายวิก็จะทำหมกจะห่อหมกหน่อไม้ ไปฝากพี่สาว มา ยายวิจะกินข้าวเจ้า จะกินข้าวสวยแล้วมื้อนี้ กินข้าวสวยนะไม่ใช่กินสวยนะกิน เวลาสวยเด้กินข้าวสวยจ้ะทุกคนโอ้โห ไข่ ไข่เป็นไข่เลย เอียงเกาะมกเอียงเกาะ
หมกเครื่องในไก่ พวงไข่
อันนี้เขา เออพวงไข่ หมกพวงไข่ จักสิกินหยัง เห็นอยู่ในตู้แหละคนไปคนมาเห็นพวงไข่ อืม อืม อร่อย หมกพวงไข่ ตำเจียวกินกับไอ้นี่น้ำ
แซ่บดีเนาะปลาน้ำของเนาะ
มีแต่เค็มกับเค็ม
มัน
อืมแจ่วไหม อืมสะใจมากเปรี้ยวๆ ปลาปากอายเพิ่นไปหลายมองเนาะช่วงนี้มองที่ถึกปลาปากหลายเนาะ ช่วงปลาปลาปากขึ้นจ้ะทุกคนได้เกือบทุกมื้อได้ซุมื้อแหละถ้าออกไปหากันได้ซุมื้อ ยายวิไปเอามาสามตัวทำปลาส้มสองตัวแล้วก็เอามา ปิ้งอีกหนึ่งตัว ปลาส้มมื้อนี้โอเคเลยนะเย็บปรุงเลย คักเลยบอแล้ว เดี๋ยวหมักตอนเช้านี่ก็มื้อแรงก็ทอดได้เลย อากาศร้อนๆมันเป็นเร็วเนาะ แป๊บเดียวมันก็เป็นละ มันสิมันขนาดเลยปลาเนี่ย ปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำไหลแม่น้ำใหญ่ มัน บ่เหม็นบ่คิวหยังอร่อย อืมหัวมันก็อร่อย แซ่บแจ่วนี่ยายปรุงกินเลยแจ่ว เปรี้ยวจี๊ดสะใจ